คุณผู้ชมคะการปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนนั้นยังคงเข้มข้นนะคะกองกำลังผาเมืองก็ได้เร่งเดินหน้าตามนโยบายการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดภาคเหนือตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ พลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองประชุมมอบนโยบายมาตรการสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ตามแนวชายแดนภาคเหนือตามนโยบายของรัฐบาลให้กับผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองกำลังผาเมืองและหน่วยงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องค่ะโดยได้ชี้แจงแผนสกัดกั้นยาเสพติดให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันเนื่องจากขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่แนวชายแดนมีการปรับเปลี่ยนวิธีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้าประเทศในรูปแบบต่างๆเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการสกัดกั้นของกองกำลังป้องกันชายแดนนอกจากนี้นะคะกองกำลังผาเมืองจะเร่งบูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดน่านโดยจะใช้โครงการท่าวังผาโมเดลเป็นต้นแบบดำเนินการให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง สิบสี่ อำเภอค่ะเพื่อให้เป็นจังหวัดสีขาวภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะเนื่องจากโครงการดังกล่าวครอบคลุมการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งระบบตั้งแต่การสกัดกั้นปราบปรามการฟื้นฟูและการบำบัดนำผู้เสพกลับคืนสู่สังคมไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกค่ะ และจากความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่นั้นนะคะชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองได้สนธิกำลังกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสองเจ็ดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสองทำการติดตามขบวนการลักลอบขนยาเสพติดจากแนวชายแดนอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายที่เข้ามาในพื้นที่ตัวเมืองเชียงรายได้พบรถยนต์ต้องสงสัยสามคันค่ะที่ขับตามกันมาบนถนนสายเด่นห้าดงมะดะพื้นที่ตำบลแม่กรอำเภอเมืองเชียงรายจึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นนะคะแต่คนขับกลับใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่จึงได้เกิดการยิงปะทะกันนานประมาณสิบนาทีค่ะก่อนที่คนขับรถทั้งสามคนจะขับรถหลบหนีไปได้ก่อนจอดรถทิ้งไว้ในป่าละเมาะข้างทางและหลบหนีไป จากการตรวจสอบพบว่ารถยนต์ทั้งสามคันพบกระสอบฟางที่ถูกดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังอยู่ภายในรถรวมสิบหกกระสอบมียาบ้าบรรจุอยู่รวมกว่า สามล้านสองแสนเม็ดซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้สืบสวนขยายผลจับกุมมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ